สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับเข้าสู่รายการปูพระเครื่องนะครับวันนี้นะครับผมเปิดฉากมากับ location ประมาณนี้ตรงนี้นะครับมีเรือยนต์เรือโยงหนึ่งลำนะหนึ่งชุด เรือไม้หนึ่งชุดนะแล้วก็ข้างหลังนะที่เห็นอยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็มี สีแดงๆเล็กๆนั่นนะครับเป็นเรือไม้อีกชุดหนึ่งนะท่านผู้ชมมันเป็นอย่างนี้ครับวันนี้เดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องเท้าความประมาณนี้นะแต่วันนี้มาแล้วนะมาแน่เดี๋ยวได้เจอกันแน่นอนนะครับพี่ผมอ่ะได้รับข้อความนะครับจากพี่ลาบสื่อสารนะ <laughs> ว่าพี่เขาจะเข้าเหยียบขันธสีมาอโยธยาตอนรุ่งเช้าของวันนี้นะครับ ผมก็เลยจัดแจงเลยรีบแต่งพลขี่ม้ามาคอยพี่เขาเลยนะที่ท่าน้ำตรงนี้นะครับผม <laughs> เรื่องเรื่องคือพี่เขานะครับที่เป็นกัปตันนะพี่ก็เป็นกัปตันด้วยนะเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะมาถึงช่วงเวลาเช้านะวันนี้เดี๋ยวเขาจะเข้าที่วัดพนัญเชิงนะครับ ผมก็เลยรีบมามาคอยพี่เขาเพราะครั้งแรกที่ผมเจอน่ะโอ้โหมันเป็นเรื่องที่โอ้พระเจ้า พี่สุดยอดจริงๆอะไรอย่างนี้นะท่านผู้ชมลักษณะของเรือที่พูดถึงนะครับวันนี้นะสีขาวลำใหญ่ๆมีเครื่องยนต์มีพละกำลังของเครื่องยนต์แรงม้ามากมายมหาศาล แล้วมีสติ๊กเกอร์อันเป็นที่โจษจันนะครับไปทั่วคุ้งน้ำนะท่านผู้ชมท่านผู้ชมคิดว่าเขาน่าจะเป็นเรือลำไหนอ่าอ่าทีนี้ครับเดี๋ยวไปชมกัน ท่านผู้ชมครับผมตัดมาที่ตรงด้านนี้นะครับเสียงเนี่ยมันเริ่มก้องมาแล้ว ก้องมาแล้วก้องมาแล้ว ก้องมาเรื่อยๆแล้วท่านผู้ชมครับเรือลำนี้มีเอกลักษณ์ตรงที่พละกำลังของเครื่องยนต์ มันกึกก้องเหลือเกินนะครับแล้วก็เสียง เป็นเอกลักษณ์จริงๆนะเสียงน้ำเสียงเทอร์โบหรือเวลาเขาเร่งกระชากลากเทอร์โบออกมาเนี่ยโอ้โหท่านผู้ชมรีดแรงม้าออกมาทุกกระบอกสูบผมบอกเลยว่าลำนี้เอาเรื่องเอาการครับนี่ครับเบื้องหน้ามาแล้วนะท่านผู้ชมนะ ดูเอานะครับพอมีเรือสัญจรเนี่ยวิ่งขนาบข้างไปนี่ ผิดกันผิดกันมากเลยต่างกันเยอะนะลำนี้ใหญ่นะเอาละท่านผู้ชมเดี๋ยว เดี๋ยวชมครับเริ่มมาด้วยเสียงแล้วนะ คำรามมาไกลๆแล้วนะท่านผู้ชมนะเรือสวยครับเรือสวยข้อมูลเบื้องต้นนะของพี่กัปตันลำนี้นะอ่าคนที่เป็นคนขับเรือลำนี้นะพี่กัปตันเขาว่าอายุอานาม ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ปีนะครับ เป็นคนขับเรือที่ยังหนุ่มนะอ่าผมเรียกว่าเขายังหนุ่มไฟแรงเลยแหละ เขาก็เลยมีทักษะความสามารถในการขับบังคับเรือนะได้สุดยอดจริงๆนะครับเวลาเร่งคันเร่งทีนึงนะครับส่งคันเร่งทีนึงนี่โอ้มันเร้าใจจริงๆครับและคราวที่แล้วนะที่ผมถ่ายพี่เขาได้นะครับ โอ้โหมันสุดยอดนะกับสติกเกอร์ที่พี่เขาแปะมานะ มาเฉลยกันตรงนี้เลยนะอ่าลำที่บอกว่าเมียชนะนะครับผมนี่ครับลำนี้วันนี้ผมได้กลับมาเจอกันอีกแล้วนะโอ้ผมคิดว่าใช่นะแล้วก็ข้อมูลที่ผมได้มานะครับถ้ายังไงนะพี่กัปตันมาแจ้งด้วยนะครับว่าใช่หรือเปล่านะครับอายุอานาม ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ปีนะครับมีความสามารถในการขับเรือโยงเรือลากจูงเรือโป๊ะสินค้านะครับไม่ธรรมดานะครับแบบนี้แล้วดูครับนี่ครับนี่คือเสียงครับภารกิจนี้ อืมอย่างที่ผมบอกครับเสียงมันลั่นนะท่านผู้ชมลากเทอร์โบออกมาแบบนี้แล้วเอียงน้ำไปแบบนี้นะท่านผู้ชมนี่คือทักษะความสามารถของกัปตันกับเรือโยงวันนี้ที่มานะครับโอ้ผมดีใจนะที่วันนี้มาทันเวลานะครับแล้วก็มาถ่ายทอดเรื่องราวการตีโค้งเทโค้งเข้ามาให้เป็นตำนานของพี่กัปตันเรือลำนี้นะสติ๊กเกอร์ฝั่งนี้อาจจะไม่เห็นนะท่านผู้ชมมันอยู่ฝั่งนู้นนะสติ๊กเกอร์ที่สีน้ำเงินนะแล้วแปะไว้นะว่าเมียชนะนะโอ้โหมันยังโจดจันอยู่ในความรู้สึกผมนะในความคิดผมในหัวผมนะครับ นี่คือที่สุดแล้ว เมียชนะครับผมโอ้โหแน่นอนจริงวันนี้อ้าวตรงนี้ท่านผู้ชม วันนี้สุดสุดเลย แต่มาเรือโป๊ะสองลำนะท่านผู้ชมนะโอ้ถึงว่านะเร่งทีนึงนี่ดึงมาทั้งโป๊ะเลยโอ้โหสุดยอดนะครับ ยังไงโอ้โหนี่ดูด้วยนะท่านผู้ชม ดูพายน้ำที่ออกมาจากด้านหลังของใบจักรนะครับที่อยู่ใต้ท้องเรือนะโอ้โหนี่นะครับกี่พันกี่หมื่นรอบต่อวินาทีนะครับที่ใบพัดนี้หมุนทำงานอยู่ตรงนี้นะครับแล้วผลักดันให้เป็นพายน้ำออกมาได้แบบนี้นะท่านผู้ชม ลากกันทีเดียวยาวๆครับม้วนนี้เพราะว่าเรือที่มาวันนี้สองลำของเรือโป๊ะนะ เอาละครับ ใหญ่โตโมโหลานครับสำหรับเรือโยงหน้า แล้วก็เรือโป๊ะที่มาก็ดูหนักนะครับแต่มันมาเพียงสองโป๊ะนะท่านผู้ชมจึงทำให้วันนี้สบายๆครับ สไตล์พี่คนขับเรือเขานะครับแบบนี้ เอ๊ะหรือผมว่านะ พี่เขาหล่อด้วยหรือเปล่านะ ทั้งหล่ออายุยังไม่เยอะนะครับอายุน้อยๆหล่อด้วยนะครับแล้วก็มีทักษะมีความสามารถนะในการเดินเรือ เป็น เป็นเหตุให้เลยต้องมีสติ๊กเกอร์คำว่าเมียชนะติดไว้ที่ข้างๆลำเรือหรือเปล่านะครับอันนี้หยอกเล่นนะหยอกเล่นจากปูพระเครื่องนะครับ <laughs> ยังไงก็ติดตามครับชื่นชอบชื่นชอบแล้วก็บอกแล้วนะครับว่าถ้ามีโอกาสเจอกันอีกนะครับจะขอถ่ายเป็นยาวๆเลยวันนี้เลยจัดมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกับเรือชุดนี้ลำนี้นะทั้งสองโค้งเลยนะครับเมื่อกี้นะเป็นโค้งที่อยู่ทางด้านหน้าวัดบางกระจ่านะครับเข้าวัดพนัญเชิงนะสามแยกวังน้ำวนที่พี่เขาผ่านมาแบบฉิวๆเลยนะ นิ่งๆเลยไม่มีเหตุอะไรเลยกระชากลากกันเข้ามาได้ทั้งหมดนะครับแล้วมาที่โค้งนี้นะ โค้งนี้เป็นโค้งซ้ายนะโค้ง เอส นะ หักศอกกันทีเดียวนะครับแต่คิดว่านะด้วยพละกำลังของเรือนะครับแล้วก็ด้วยจำนวนของเรือโป๊ะ ไม่น่าจะมีปัญหานะครับสำหรับกัปตันหนุ่มไฟแรงคนนี้นะครับ นี่วันนี้ผม present ให้สุดๆนะครับ อยากให้ทุกท่านได้รับรู้รับชมเกี่ยวกับเรือโยงเรือลากจูงเรือโป๊ะวันนี้เสียเหลือเกินนะครับ ให้สมกับฉายาที่พี่เขาได้มาจริงๆโอ้โหนี้สุดยอดจริงๆยังไงมาคอมเมนต์บอกด้วยนะพี่กัปตันชอบไม่ชอบนะครับอ่าผมถ่ายทำตรงไหนแล้วอ่ามีตรงไหนอยากให้ผมเพิ่มเติมไหมอะไรไหมนะครับบอกได้นะครับถ้าโสดก็บอกไว้นะครับว่าโสด <laughs> แต่ถ้าคอมเมนต์แบบนี้นะครับโสดโสดอะไรนี่ระวังนะครับ ทางปูพระเครื่องไม่รู้เรื่องด้วยนะครับ <laughs> หยอกหยอกครับหยอกครับเอาภารกิจนี้ครับใกล้จะสำเร็จแล้วนะครับผ่านตรงที่ปูพระเครื่องอยู่แล้วนะ ทิ้งท้ายแบบนี้นะครับดูการวาดน้ำเทโค้งเข้าของเรือโยงหน้านะครับและการบังคับดึงรั้งของพี่ตรงท้ายนะครับโอ้วันนี้วันนี้พูดถึงเรือโยงหน้ากันจัดๆไปเลยนะแล้วตรงท้ายผมไปไหนนี่ผมยังไม่เห็นตรงท้ายผมเลยอ่านี่ครับนี่นี่ชุดนี้น่าจะเป็นชุดชุดลำที่เคยมาคู่กันครั้งที่แล้วด้วยหรือเปล่านะนี่ครับโอ้พอพูดหน่อยเดียวเชือกสะบัดเลยนะท่านผู้ชม ตึงๆแล้วกลับมาดึงเรือเรือโป๊ะเหมือนเดิมนะครับโอ้โหครับ นี่ครับอาจจะเป็นคู่ลำกันนะท่านผู้ชมนะเขาอาจจะเป็นทีมงานนะครับอ่าเวลาไปเดินทางไปก็จะไปคู่กันแบบนี้นะก็เลยทำให้รู้อกรู้ใจกันหรือเปล่านะครับมีความชำนิชำนาญในการเดินเรือนะครับดูครับโอ้ภาพสวยนะตรงนี้นะท่านผู้ชมนะ ถ้าน้ำมันเยอะนะท่านผู้ชมแล้วเรือ โป๊ะที่มาสักสี่ลำของเรือโป๊ะนะครับ โอ้โหผมว่าบันเทิงล่ะ เสียงคงไม่ได้พูดกันแบบนี้แน่นอนนะท่านผู้ชม ผมว่าเสียงมันคงกระหึ่มกึกก้องด้วย อานุภาพของเครื่องยนต์หกสูบนะครับ ที่จะพวยพุ่งกันออกมา ปล่อยกำลังแรงม้ากันออกมาที่หน้าแม่น้ำป่าสักตรงนี้นะครับโอ้วันนี้สุดยอดสวยๆเลย ติ๊กเกอร์เรือตรงข้างซ้ายนี่ครับฝั่งนี้แหละครับที่ถ่ายแล้วเดี๋ยวก็กลับมาพบกันใหม่นะครับ นำส่งพวกพี่ตรงนี้นะครับโอ้โหวันนี้ภาพมันสวยนะภาพมันสวยบรรยากาศมันใช่นะครับให้สมกับการที่พี่เขาเข้ามาพระนครซะหน่อยนะครับผมปูพระเครื่องยินดีครับที่ได้ถ่ายทำ วิดีโอชุดนี้นะครับ แล้วก็กราบขอบพระคุณนะครับพี่กัปตันด้วยนะครับที่ได้ทำการส่งข่าวมาให้ไป ทำภารกิจนี้นะครับถ่ายทอดมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับอย่าลืมครับผมฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก้าวเข้าสู่ ห้าพัน ซับสไครบ์ นะครับแล้วก็มีวิดีโออยู่ชุดหนึ่งนะครับเรือสามสิบลำ เต็มน่านน้ำครับกำลังจะมุ่งเข้าสู่ วังน้ำวนนะครับพิชิตวังน้ำวนอันนั้นก็กำลังจะก้าวเข้าสู่แสนวิวนะครับผมก็กราบขอบพระคุณทุกๆท่านด้วยนะครับทั้งสมาชิกที่เข้ามาใหม่แล้วก็สมาชิกเก่านะครับช่วยกันผลักดันคลิปนั้นครับอีกนิดเดียวให้มันถึงแสนวิวครับแล้วก็ก้าวไปอีกนิดนึงให้มันครบ ห้าพัน subscribe ครับ เพื่อจะสรรสร้างผลงานแบบนี้ต่อไปนะครับเป้าหมายผมยังต้องเดินหน้าต่อไปด้วยการสนับสนุนของพวกพี่ๆทุกๆท่านนะครับเอาละครับวันนี้ปูพระเครื่องนำส่งพวกพี่ๆตรงนี้นะครับสุดขอบทางที่ปูพระเครื่องอยู่แล้วนะครับแล้วเดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่นะครับสุดท้ายของรายการแล้วครับปูพระเครื่องขอกราบอาราธนานะครับคุณพระเดชพระคุณคุณหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงนะครับ และคุณอำนาจบารมีคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับคุ้มครองปกปักรักษาผู้พี่นักเดินเรือทุกๆท่านนะครับให้เดินทางไปกลับโดยสวัสดิภาพนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกับผมใหม่นะ ในเรื่องราวของเรือโยงเรือลากจูงเรือโป๊สินค้านะครับแล้วก็การบุกไปถ่ายทอดนอกสถานที่ของผมนะ จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับวันนี้เท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับผม